มอบรางวัลเป็นรูปนัก Volleyball นะครับ
ครับ
รูปพร้อมลายเซ็นนะครับ รูปขนาดใหญ่เลยนะครับกรอบรูปมีหลายคนครับ
ครับ เป็นธีรศักดิ์นาคประสงค์
ครับ
จริงมีหลายคนนะครับ
ครับ
แต่ว่าธีรศักดิ์นี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะครับ
ครับในตอนนี้นอกจากจีรายุรักษาแก้วแล้วนะครับ ก็ชลบุรีปีหน้าต้องเลือกแล้วครับว่า จะมีนิวอยู่ในทีมได้แค่สามคนเนี่ยนะครับ จะต้องตัดคนใดคนหนึ่งครับยามินตาวาเล่ครับธีรศักดิ์นาคประสงค์ครับ
เอาละครับมาชมการแข่งขันในเซตที่สองกันต่อเลยครับว่าปลุกเลยครับวันนี้กฤษดาสงมเนตีอัดบล็อกครับวันนี้
โอ้โห
คะแนนแรกนี่เป็นของทางสวนดุสิตนะครับ ตัวนี้บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ขึ้นมาเตะโอ้โหดูนี่
โอ้โห นี่
ว่าจิรายุ
ไม่เคยพลาด น่ากลัวมากครับจังหวะขึ้นของจิรายุสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับจิรายุรักษาแก้ว มือตบอันดับหนึ่งทีมชาติไทย
สภาพร่างกายดีมากครับจิรายุเนี่ย ว่า ขึ้นมาธีรศักดิ์ติดบล็อก ว่า ต้องฟรีบอลไปก่อนครับอ้าว้มาบอลไปสะดุดขอบเน็ตครับแล้วว่าไงครับ
โอ ย ประท้วงว่าโดนเสาอากาศ
เดี๋ยวมาดูครับ
โดนป่ะ โดนโดนนะครับโดนเสาอากาศนะครับ มา โค้ชมนมนชัยของทางฝั่ง <laughs> สุนทรสิทธิ์ก็ประท้วงนะครับว่าไม่โดน สองเท่าครับมา
โกวิทจะจะเสิร์ฟครับ โกวิทเสิร์ฟมาตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเอาครับอ้าวโอ้โห ไปเจอกิติคุณครับตรงนี้ ตีดีจริง
บล็อกมีคนเดียวครับบล็อก
ลูกนี้ตีแรงก็มีติดติดครับต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับด้วยการเนี่ยครับทิปบอลข้ามไปเลยครับ
ครับ
อ่า
สี่เท่ากันครับ ออกครับ จิรายุตีจังหวะนี้แม่ออกเยอะครับ แม่งัดขึ้นมาได้ ลงครับโอ้โห จิรศักดิ์มาลัยแดงครับ ฮ่า
ว่า
ดูเห็นอย่างนี้นะครับดูเหมือนออนแอนดูครับตบทางตรงเลยครับโอ้ ออกครับ ห้าต่อหกครับ กิติคุณเสิร์ฟ เปิดได้อารัชภูมิบอลเร็วโอ้โห บล็อกได้แต้ม
นี่นะครับในตอนนี้เนี่ยคะแนนจากบล็อกนี่เริ่มจะมาแล้วนะครับชลบุรีดูครับ อองทีนะครับบล็อกดีมาก
ว่า เอาคืน ปัตตลพลครับเล่นบอลเร็ว สวนดุสิตนำเจ็ดต่อหกครับ โอ้โห ไปโดนน่ะท่อแอร์ครับ
ครับ
รับได้ก็จริงครับแต่ไปโดนท่อแอร์ กลายเป็นเสียไปเลยครับ ดูนะครับรับได้นะครับแต่ไปโดนลอยไปโดนท่อแอร์ครับ ครับ technical timeout ครั้งแรก สวนดุสิตยังนำชลบุรีอยู่แปดต่อเจ็ด
ชลบุรีนี่ทำผลงานได้ดีมาตลอดเลยครับ ในเลกแรกนี่แพ้ได้เพียงแค่ แมตช์เดียวเท่านั้นเองครับคือแพ้ให้กับทางเชียงราย
ครับ
วี ซี นะครับแต่ว่าในเลกที่สองเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
ใช่ครับ ราชภูมิเสิร์ฟครับ ชลบุรีได้แต้มนี้บอลเร็วของยามีนครับแปดเท่า โจโจทุยมือเซตชาวพม่าไปเสิร์ฟนะครับ เก้าต่อแปดครับสวนดุสิตนำจิรศักดิ์เสิร์ฟครับ ป้า เก้าเท่าครับ
<laughs> อ่า
โอ้โห ตามแผนครับจิรายุหัวเสาได้แต้มอีกครั้งหนึ่ง สิบเท่ากัน ยามินจะเสิร์ฟครับดู จิรายุนี่ครับอ่า
โอ้โห มาตีอย่างนี้ก็ไม่รู้จะรับยังไงเหมือนกันครับ เหนือบล็อกเลยครับ
ราชภูมิ กฤษดาโอ้ นี่ครับกฤษดาสมกเนตัวทีมชาติไทย
วันนี้ความเก๋าของกฤษดานี่ช่วยได้เยอะเลยครับดูครับโอ้โหนี่บล็อกสามตัวครับแต่ว่าเอาไม่อยู่
ครับ โจโจทุยไปข้างหลังจิรายุโอ้โหไม่ไหวแล้วครับจังหวะแบบนี้
ขึ้นโอ้โห
ตบหนักจริงๆแล้วไปเสิร์ฟครับจิรายุรักษาแก้ว กระโดดเสิร์ฟตามสไตล์นะครับ อ่าแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโค้ชมนชัยบอกให้ยั้งยั้งไว้หน่อยครับอ่าบล็อกจับทางได้ครับโจโจทุย กับธีรศักดิ์ ไม่ไม่กระโดดตบเลยนะครับเสิร์ฟโค้ชสั่งไว้ครับ <laughs> จิรายุ
ครับ ครับ เสิร์ฟเบานะครับเสิร์ฟเบาแล้วก็ไปซื้อบล็อกเอาครับว่ามา
ครับเอาเอาข้ามไว้ก่อนครับ นี่ครับ อ่า
ลูกนี้จะบล็อกได้หรือเปล่า ตีกันโอ้โห
หนียังอยู่อ่า
ว่า
หันมาไม่เจอครับ
สองลูกแล้วนะครับบล็อกได้
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหเสียครับ
ว่า
เติบเสียครับจิรายุ สิบสองต่อสิบสามนะครับ
สิบสองต่อสิบสามครับ
ต่อสิบสาม เสิร์ฟเสียครับอ่า
ว่า เสิร์ฟเสียเอง
สิบสี่ต่อสิบสองครับ
ว่า กลายเป็นสิบสี่ต่อสิบเอ็ดเลยครับในตอนนี้ สิบสี่ต่อสิบสองครับทานโทษ ขึ้นมาเอ้ามา
อ่าเสียครับสิบห้าแล้ว เริ่มเสียแล้วครับเริ่มเสีย
ครับ เนี่ยครับ ในช่วงประมาณสิบห้าคะแนนแรกนี่ ทางสวนดุสิตนครนนท์จะเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาครับ
ครับ เสิร์ฟเสียครับกิติคุณ สิบสามต่อสิบห้าครับ
โอ้โห
ทัชนะครับทัช Technical Time Out ครับที่สองครับ ชลบุรีนำจังหวะที่ทัชนะครับ ทัชเอาครับสิบหกต่อสิบสามครับนำอยู่
เอาละครับชมต่อครับ ชลบุรีนำอยู่นะครับ สิบหกต่อสิบสาม โอ้โห
อ่าหนีไปเป็นสิบเจ็ดแล้วครับ พอผ่านสิบแต้มนี่ สวนดุสิตเริ่มเสียครับ
ครับ ธีรศักดิ์เสิร์ฟครับลูกนี้เสิร์ฟได้ลึกครับโอ้เอ้าไปพลาดเองอีกโอ้โห ต้องเวลานอกแล้วครับดูครับ
แต้มไหลไปห้าแล้วนะครับทำให้โค้ชมนชัยอุณหกะของสวนดุสิต ขอเวลานอกเลยนะครับ
ครับ
แหมเพิ่งจะเป็นเทคนิคทำเอาครั้งที่สองนะครับ เพิ่งจะเป็นได้แค่สองแต้มครับขอเวลานอกแล้ว ธีรศักดิ์เซิร์ฟ รัชภูมิ อ่า ได้แต้มครับกฤษดาตบเมื่อสักครู่นี้ ฉลับแล้วก็บล็อกออกหลังไป สิบสี่ต่อสิบแปดราชภูมิเสิร์ฟ ราชภูมิเปิดจังหวะนี้ มาฉลับตลอดแล้วครับ สิบห้าต่อสิบแปดครับ แม่ตอนนี้เป็นฝั่งชลบุรีซึ่งโดนไล่มาเหลือสิบหกต่อสิบแปดขอเวลานอกครับ สวนดุสิตจะเสิร์ฟนะครับ สิบหกต่อสิบแปด โดยราชภูมิครับคนเดียวทำไปแล้วสามแต้มด้วยกันนะครับ อ้าว
เอ้าโอ้
จิรายุหลบไม่พ้นครับ
<laughs>
เสียแต้มง่ายๆ
โอ้นี่เป็นคะแนนสำคัญตายเลยนะครับว่าดูครับ
ครับแม่หลบ หลบไม่พ้นครับโอ้โห
ลิเบโร่ไม่เล่นครับว่า
ครับ
โอ้โห
อ่า เก้าต่อสิบเจ็ดครับ โจโจทุยเสิร์ฟครับ โอ้ยจิรายุตบทางตรงเลยครับ ครับว่า ลิเบโรรับไม่ได้ครับหนักมากครับยี่สิบต่อสิบเจ็ดแล้ว โจโจทุย รัชภูมิหัวเสา บล็อกโอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
สะใจครับ จิรายุคนเดียวครับบล็อกได้ ดูนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ
มาวันนี้คุณมนชัยอุณหกะมีงานช้างเลยครับ แก้ลำบากครับวันนี้มาเพราะว่าชลบุรีนี่เหนือกว่าเยอะ ต้องการอีกสี่คะแนนนะครับชลบุรีจะได้เซตที่สอง โจโจทุยครับตัวเซตของชลบุรีจะเสิร์ฟครับ นักกีฬาจากเมียนมา เสิร์ฟมาลูกนี้ลงเร็วเหลือเกินขึ้นมาตี ล้นอีกครับ รับเอาไว้ได้ครับตีเทติดบล็อกว่าเป็นคะแนนครับของทางสวนดุสิตกฤษดาสมเนนะครับขึ้นมาตีดีมาก
ดูครับกฤษดาขึ้นสลับบล็อกนะครับบล็อกเอา เก้าต่อยี่สิบสอง โจโจทุยเปิดมานี่ครับจิรายุบล็อกได้ เป็นยามีนสนันต้องเคาะ รัชภูมิเปิดหัวเสา ไม่มีใครเห็นครับผู้ตัดสินที่สองก็ไม่เห็น ดูครับลูกนี้ว่าลงหรือไม่ลูกฉลับ
เดี๋ยวดูครับ
ตะคาย แม่ลงครับลงครับลูกนี้ลงเส้นครับ ลงครับมาแต่ว่าผู้กับเส้นมองไม่ทันครับ อ้าว ออก รัชภูมิไปท้วงเลยครับ
<laughs>
อ่ายี่สิบสามครับแต้มนี้ ยี่สิบสี่ครับ โอ้ ดูครับ บอลเร็วว่าติดยามีนครับ เปลี่ยนตัวจิรายุออกครับทางฝั่งชลบุรี อ่าเสียแล้วครับยี่สิบต่อยี่สิบสี่ พลวัฒน์ดินกำหานลงไป
โอ้ มาดูครับเสิร์ฟเสียเลยครับวันนี้ โอ้โห มาเซตที่สองนะครับชลบุรีก็ชนะไป มาสกอร์ใกล้เคียงกับเซตแรกเลยครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบครับ